พัดลมก็แรงมาก อืม อืม เออมันจะแซ่บเนาะ อืม อืม หมูนุ่มมาก อืม มัน อร่อย สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน สาหร่ายวากาเบะเด้อพี่น้องเอ้ยหนูนาสั่งมาจากตอตอด้วยจ้ะกินกับสันคอ เอ่ออะไรนะสันคอ สันคอสไลด์ด้วยจ้ะ คลิปนี้อยากกินเห็นเขาถ่ายในตอตอแล้วมันน่ากินมากก็เลยเอาหมูมาแจม จะลองชิมแบบ ชอบอ่ะ อ่ะ ไฟก็จะหมดพัดลมก็แรงมาก อืม อืม อร่อย หมูตัดเลี่ยนหน่อย อืม เพื่อนๆแป๊บนึงนะ พัดลมแรงมาก ไม่เปิดได้ไหมอ่ะ
ปิดไปเลย
อืมไม่ค่อยร้อน
อากาศมันเย็นอยู่นี่ไง
เอาสลายมาชิมสักหน่อย
นี่ไงนี่ไง
อร่อยมาก เห็นเขาสั่งมาเออมันจะแซ่บเนาะ อืม ใกล้เมียได้ละ รู้สึกว่าหมูมัน เพื่อนๆเดี๋ยวหนูนาขอสะดุ้งหมูให้มันร้อนๆจักหน่อยนะ ลวกมาแล้วเพื่อนๆ นุ่มๆ อากาศอย่างนี้แล้วเพื่อนๆเนาะ ลืมไปว่ามีคะน้า อืม หมูนุ่มมาก อืม ข้าวโพดด้วย น้ำร้อนอยู่ข้างๆ อร่อย กินเหมือนซุกี้แห้งอ่ะ อืม อร่อยมาก น่าลองยัง
ยัง
อืม เปื่อยมากไหมเลย อืม อืม มันจะมีความกรุบกรุบ อร่อยมาก อืม คะน้า อืม กินทางนี้ก็กรอบหน่อย ห่อหนึ่งได้อย่างหลายสองร้อยกรัมเพื่อนๆสองร้อย อืมร้อยกว่าบาท คุ้ม กำน้อยๆนะได้อย่างเยอะ เบาแก๊สลง
เบาแล้ว
อืม อืม
รู้สึกอะ
เออ สุกี้แห้ง อืม อร่อยมากอร่อยไหมวากาเบะ
ไม่กินอ่ะ
เนาะ เอา อืม อร่อยไหม อื
คือมันคือน้อย
ม
ช้อนมันไหนหมดวะ
อร่อยมากเธอ
ช้อนไม่มีซดน้ำเลย
โยโย สาหร่ายวากาเบะ ยั่วๆจ้า คนละหยุ่มมือน่ะเต็มเลยนะเพื่อนๆ บัวหมู สะดุ้ง
หมูก็แบบโคตรฟิน
นุ่มเนาะ ก็สมราคาเขาเลยเนาะ ราคาเขาแพง สันคอนะเพื่อนๆมันจะนุ่ม อืม ปิดไว้ ปิดไว้พ่อยัง
ลืม ไม่เลย แกก็มามาเมื่อก่อนนะ
<coughs> มันไม่รอดแล้วอะ ทำให้พ่อกินแล้วพ่อไปรับเด็กน้อยไงเพื่อนๆ อืม จุ จุใจมาก อ๋อข้าวโพดนึกว่าต้มนานแล้ว ข้าวโพดลงนั้น กินไม่ซุกแล้วฟิลไม่ได้เลย มัน
แล้วว่าตีน้อยอะ ก็สั่งสาหร่ายแบบนี้มาทำเชื่อเลย
หืม
สาหร่ายแบบนี้มาทำ
อืม
เอาแบบแห้งมา
ฟิลเหมือนอยู่ตีน้อย โอเคแบทหนูนาที่มดละ เดี๋ยวหนูนาไปลุยข้างล่างต่อ ร้อนๆ อร่อย อืม คณะฮ่องกง เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง อืม หนูนาขอลาก่อนเด้อจ้ะไปลุยข้างล่างต่ออยากซดน้ำ ขอชอบชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า